คนว่าเขาว่าปลาตายกับมึงเนี่ยแหละ ว่าจะงกกูบ่ขึ้นกับคนว่า
ปลาเฮ็ดจั่งใดสิแซ่บ ลาบเท่านั้นครับพี่น้อง สวยมื้อนี้มีลาบปลาตะเพียน พี่สาวยายสำทับยังก็แซ่บ ลาบสู่อยู่สู่กิน ลาบแล้วพู้นหนีไปนอนที่ฮ่มไผ่พุ้น มาครับพี่น้องป้องปาย คนลำชีครับ พาพี่พาน้องมากินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมข้องครับ มื้อนี้ลาบปลาตะเพียน มาพี่น้องมา มีตาตามากินข้าวนำมื้อนี้ โอ้ย เห็นแต่พ่อใหญ่เด่นเฮ็ดเวียก ครับพี่น้องครับ บรรยากาศกินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมข้องครับพี่น้องครับ มาแจมพาข้าวนำเพิ่นครับ มื้อนี้ผมคนลำชี <laughs> มาแจมพาข้าวนำครัวยายสำทำยังก็แซ่บ เพิ่นเฮ็ดอัน ปลูกผักปลูกหมี่ พักเที่ยงเลยก็เลยมากินข้าวนำเพิ่น มื้อนี้มีอันก้อยปลาเด้อครับเด้อ ก้อยปลา ผักสดๆ อยู่ฮั้วอยู่สวนนี่แหละ แต่บุญหลายแต่ไส้พ่อทายกก็มากินข้าวนำ <laughs> บ่ได้เข้าวัดเป็น 2 อาทิตย์แล้ว <laughs> มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย คนลาบแซ่บใส่ประกอบ ประกอบเนาะ ลาบสิแล้วฟังซี่ไหม มื้อนั้นคือไปเอาขึ้นมาหลายแท้ มื้อนั้นพาเลคือไปเอาขึ้นมาหลาย ปลาเพียไป โอ้ย ตัวใหญ่ ฟังซี่ แม่น พวกไอ้รังสิตมาแหม เซียนแหม โอ้ แซ่บ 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 พี่น้อง แซ่บ ผักไส้เด้อพี่น้อง นี่ นี่ผักไส้ครับ นี่ ลาบไส้ลาบปลาพี่น้องเอ้ย ผักเลาะฮั้วเลาะสวน แซ่บบ่ตา ไป เรียกว่าผักลอซี่ไปแล้ว แม่น ผักม่วนดอกเหลืองติ พี่ว่าเบิ่งบรรยากาศอาหารมื้อนี้ก่อน วิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งกับข้าว นี่ครับ ก้อยปลา ผักสดๆ จากสวน อันนี้ยังไงนะ โอ้ นี่หมกไส้ปลาพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ มาเลยพี่น้องเลย แซ่บ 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 ตะกี้มีแต่ไปกินอยู่ท่งแหละเนาะ ตาเนาะ กินอยู่อั่นฝั่งซี่นะ กินอยู่ฝั่งซี่ สุดยอดเลย
นี่ไปเบิ่งแล้ว ที่มันไปเบิ่ง
ไป
เดี๋ยวทีมงานมาคนเดียว ลายปักประโยชน์บ่มี ปักประโยชน์ก็จมนะ ที่ไม่วันได้เด้อ
พี่น้องไง
ไล่ไปเด้อ ไปเบิ่งไปเห็นปักเป็นประโยชน์นะ ตั้งแต่ร้านเบิดแล้ว
อยู่คุยหรอกคุยวง ครับ เมื่อสิได้ มันสิได้ดีเลยพี่เดือน
โอ้ย ว่าจะได้
เพียนี่ไม่บักง่ายๆ พุ่นแล้ว
แกงไว้กินเลยเป็นอย่างนี้
ใจบ่ไหลมันใจใส่คุณ
มันใส่แกงเปลี่ยนมันก็ได้
มันมีแต่ตัวงามอยู่มันออกมา
ใส่กันเถอะใส่หน้าเอามา
บ่แล้วไปใส่อันกุนให้น้องใส่บ่
เออ มันใส่คนออกมันตัวเอา
เตี้ย
ถามตัดแล้ว
<laughs> อย่าไปใส่น้ำตี ว่ากุนไหว่าเตี้ย
อันนี้ตั้งแต่เขาให้ไปแบบหมดหมดหน้าไม่หมด ที่มันไหนเอาไป แต่ว่ามันเป็นตัดนี่นะ ถ้าเราดึงเอา เอาไปที่นี่เอาเลย
หม่องเขาเจ้าขุดกัน ขุดลอกหนองนั่นมันสั้นๆ น่ะ
แต่มันเดี๋ยวเขาก็จี้ปั๊มแล้วเขาก็ดึงมาได้ มันก็จบแล้ว ที่มันไม่แข็ง
แล้วเปิดปากทั่วแล้วก็ฐานะได้ที่ห้องได้ถึง ปลาดู
โอ้
มันต้องคนหลาย
ว่าจะได้อยู่ห้องปลาดูดู
นัดกันได้มื้อเดียวห้องแม่ ไปมื้อเดียว
นัดก็ไปมาแล้ว บอกทีมงานบ้าน
ลาบปลาอยู่
ที่มันว่าเราย่านก็เดี๋ยวเขาจี้นะไปได้
จี้
เดี๋ยวถังไปถังมันเนี่ย
โอ้ ถังจี้ถัง
ถัง เอาถังไปถังมันเต็มเลย
ถังอันนั้นเด้ ถังน้ำมันเจ้าอะ ถังน้ำมันจรวดบ่ เขาจี้จังซั่นล่ะ
จี้ได้ไปนั่น
คือว่าอันเนี้ยโพดข้อมูลคือปากกาเนี่ยมีแต่แม่แต่ปลามือ
โอ้
ปากกาเนี่ย
ผมไม่ได้ ได้ถามเพื่อนเลย
ปากกาปากกาไทย
นี่จะไปเลยเก็บก็ตายแล้วคนดู
วางกันไปหลายอย่าง
เอาแล้วทำไมวะ
ปากกานี่ดัง 5 เซนนี่ปุ่ม ทีละปุ่มนี่
มันพี่บ่
สองตัว คนนี่ เดี๋ยวหากันผู้เดียว
ไปกินข้าวไปมื้อห้องเลย
แกงไว้อยู่หั่นเด้อ ที่วัน
กิน
ภาษาอะไรนะ มันป้าพักเกษตรรอฟัง
เป็นของ เดี๋ยวบอกฟัง
เดี๋ยว
แกง นี่ก็เทปลาไหลไปยังนั้นมาเลย
เอาล่ะพี่น้อง
ว่าไม่เดินก็
เอา
ไปกันนะ ไป